นี่คือสคริปต์รีวิว Suzuki Swift ปี 2025 ที่แปลเป็นภาษาไทย Suzuki Swift ปี 2025 ยังคงสร้างความประทับใจในฐานะรถแฮชแบ็กขนาดกระทัดรัดยอดนิยม ที่ผสมผสานดีไซน์สปอร์ตเทคโนโลยีทันสมัยและการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว รุ่นใหม่นี้ยกระดับรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Swift ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมสีสันสดใสและห้องโดยสารที่หรูหรามากขึ้นทำให้เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในกลุ่มรถขนาดเล็กที่แข่งขันกันอย่างดุเดือด เมื่อแรกเห็น Swift 2025 จะสะดุดตาด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าลายตาข่ายใหม่และไฟหน้าเลดที่ให้ลุคคมชัดและมั่นใจตัวถังมีความเตี้ยและกว้างขึ้นพร้อมเส้นสายที่สื่อถึงความคล่องตัวและความเร็ว สีแดงสดช่วยเพิ่มความสปอร์ตเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการรถที่สะท้อนไลฟ์สไตล์ที่กระฉับกระเฉง ล้ออัลลอยดีไซน์สมัยใหม่เติมเต็มภาพลักษณ์ให้ดูแข็งแกร่ง ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงให้ดูพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบให้ทั้งสบายและสปอร์ต พร้อมด้ายตัดสีตัดกันและการรองรับที่ดี แผงหน้าปัดเรียบง่ายและใช้งานง่าย ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแทนที่หน้าปัดแบบเดิม ให้ข้อมูลการขับขี่ที่ชัดเจนและปรับแต่งได้ วัสดุนุ่มสัมผัสและการตกแต่งคุณภาพช่วยยกระดับความรู้สึกหรูหราในห้องโดยสารทำให้ Swift ดูเหมือนรถในระดับสูงกว่า ด้านขุมพลัง Suzuki Swift 2025 ให้สมรรถนะที่ตอบสนองดีและประหยัดน้ำมัน ตัวเลือกเครื่องยนต์มีทั้งแบบเบนซินที่ปรับปรุงใหม่เพื่อเร่งเครื่องนุ่มนวลและประหยัด เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและทริปสั้นๆช่วงล่างที่เบาและเซ็ตมาอย่างดีช่วยให้การควบคุมคล่องตัว สนุกกับการขับทั้งในเมืองที่แคบและถนนคดเคี้ยวสำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมในบางตลาดอาจมีรุ่นไฮบริดหรือ Mild Hybrid ให้เลือก ลดการปล่อยไอเสียโดยไม่ลดสมรรถนะ เรื่องความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่นของ Swift ใหม่มาพร้อมระบบช่วยขับ Suzuki ที่ทันสมัยเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบเตือนจุดอับสายตาฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยให้ขับขี่อย่างมั่นใจ ลดความเสี่ยงและความเหนื่อยล้าขณะเดินทางไกล สิ่งที่ทำให้ Suzuki Swift 2025 น่าสนใจมากคือความคุ้มค่ามอบฟีเจอร์ระดับพรีเมียมและการขับขี่ที่สนุกสนานในราคาที่จับต้องได้ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ครอบครัวเล็กหรือใครก็ตามที่มองหารถใช้งานประจำวัน ขนาดกระทัดรัดช่วยให้จอดและขับขี่ในเมืองได้ง่าย พร้อมห้องโดยสารที่กว้างขวางและพื้นที่เก็บของที่ใช้สอยได้จริง Suzuki Swift ปี 2025 แสดงให้เห็นว่ารถขนาดเล็กก็สามารถสร้างความประทับใจได้อย่างมาก มันผสมผสานดีไซน์เทคโนโลยีและความประหยัดในแพ็กเกจที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะขับในเมืองไปทำงานหรือออกเดินทางช่วงวันหยุด Swift ก็พร้อมมอบประสบการณ์ขับขี่ที่สนุก สบายและมั่นใจ ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีที่อัปเกรดและความปลอดภัยที่ครบครัน Suzuki Swift 2025 ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมในตลาดรถแฮชแบ็กขนาดเล็ก พิสูจน์ให้เห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงเพื่อให้ได้รถที่สวยและครบเครื่อง สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ทั้งสปอร์ต ทันสมัยและใช้งานได้จริง Swift คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ผสมผสานรูปลักษณ์สปอร์ต เทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะที่เชื่อถือได้ในขนาดกระทัดรัด Suzuki Swift ปี 2025 คือรถที่ควรพิจารณาอย่างยิ่งมันคือรถที่จะเติมความสนุกในทุกการขับขี่โดยไม่ละทิ้งความสบายและความปลอดภัย